สนับสนุนโดย ครีมบำรุงผิวหน้าและผิวกาย The Lift Up
How you doing, ladies?
มาวิโฮมนะเบรกนี้ครับผมอย่างที่เกริ่นไปแล้วนะครับว่าเบรกนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยนะครับไปดูว่ารถไฟเหาะที่น่ากลัวที่สุดในโลกเนี่ยสิบอันดับเราจะมาจัดเขาดาวกันที่นี่นะฮะถ้าอยากรู้เนี่ยอดใจรอ แต่ก่อนจะไปดูกันนะครับ ต้องย้ำช่องทางกันนะครับ สามารถรับชมมันได้สดๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลบแชนแนล ดอท ที วี และก็ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ฟิฟ ที วี ด้วยนะครับ สามารถพูดคุยกันได้ผ่านทาง Facebook นะฮะ แล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอ๊จะมีของรางวัลมาแจกเมื่อไร จะมีศิลปินคนไหนมาเยี่ยมบ้างนะครับ แล้วก็จะรับชมได้ทางไหนยังไงนะครับ ก็ดูกันได้ที่ Facebook นะครับ โอเค มาในเบรกนี้ครับผมเรามาเที่ยวกันดีกว่านะครับ ไปเที่ยวรอบโลกเลยนะฮะ เราไปดูกันนะครับว่าสถานที่ไหนประเทศไหนบ้างที่มีสวนสนุกที่มีรถไฟเหาะที่น่ากลัวที่สุดในโลกบ้างนะครับ สิบ ที่ด้วยกัน มาที่แรกนะครับ อันดับ สิบนี่มาจากประเทศอังกฤษนะครับนี่ Nemesis Alton Tower นะครับเขาบอกว่า รถไฟเหาะแบบห้อยขาตัวนี้นะครับ มีความเร็วถึง ห้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ จะพาคุณเนี่ยนะครับหมุนสี่รอบภายในเวลา หนึ่ง นาทีครึ่ง ให้คุณได้สัมผัสกับประสบการณ์แรงถึง สี่ จี นะครับ เจ้านี่เนี่ยมีความยาวทั้งสิ้น สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า ฟุตด้วยกัน โว้โห นะฮะ เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเบี่ยงไปเบี่ยงมาโว้ย เนี่ยฮะไม่อยากพูดถึงเลยเวลาเราเห็นข้างล่างอ่ะฟิวฟิววูบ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 โอ้ อะไรนะสวนสยามอะไรนะคือเล่นใหม่อ่ะ ชื่ออะไรไปเล่นยัง ทีมงานเล่นยัง ไม่ใช่ อะไรนะ อะไรนะ ไม่ไม่เป็นซูเปอร์สเปซนั่นมันดรีมเวิลด์ อันนั้นมันดรีมเวิลด์ไอไอตัวใหม่อ่ะชื่ออะไรจำไม่ได้เหมือนกันอันอันนั้นก็เร็วเหมือนกันอันน่ากลัวอยู่แต่ไม่ถึงอันดับสิบนะฮะมาต่อกันที่อันดับเก้านะครับ อันดับเก้าคือทันทันทัน Titan Six Flags Over Texas นะครับผมอยู่ที่เมืองแอลลิงตันประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เจ้ารถไฟเหาะลำนี้เนี่ยปล่อยจากความสูงประมาณ สองร้อยห้าสิบห้า ฟุตนะครับ เลี้ยวและหมุนไปจนเกิดแรง G มากถึง สี่จุดห้า G และยังทำให้เกิด Negative G ด้วยนะครับ ที่ทำให้ตัวหวิวอีกด้วย โอ้ว้าว ความเร็วสูงสุดเนี่ย แปดสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ระยะทางยาวกว่า ห้าพันสองร้อยแปดสิบ ฟุต อืม เอ๊ะ แล้วไอ้ดรีมเวิลด์เนี่ยมันกี่ G อะ ไม่รู้สึกว่าอะไรข้างในสั่นเลยอะวิววิว เออลงมาเออคนไทยเฮ้ยกลัวเออน่ากลัว แต่ต่างชาติครับผมต่างชาติประเทศอื่นเนี่ยเขาลงมาแบบ เฮ้ย fun have fun enjoy one more time อีกรอบนึงได้ไหม แต่คนไทยขี้กลัวแม้แต่บันจี้จัมป์ก็ไม่กล้ากระโดดนะฮะ เพราะฉะนั้นรถไฟเหาะถ้าเกิดว่ามาตั้งที่เมืองไทยนะครับ ก็จะช่วยให้คนไทยเนี่ยหายกลัวได้เยอะนะฮะเอามาต่อที่อันดับ แปด เลยครับ อันดับ แปด คือ Dragon Khan Port Aventura Theme Park นะครับ ตั้งอยู่ที่ประเทศสเปนนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับจะพาคุณปล่อยที่ความสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ฟุตนะครับ และหมุนให้หัวใจคุณเต้นตุบตับตุบตับ ตับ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 อีกสัก แปด รอบนะครับ ด้วยความเร็วสูงสุดถึง หกสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง รถไฟเหาะลำนี้เนี่ยนะครับได้รับคำชมว่าค่อนข้าง smooth และเคยได้บันทึกสถิติเกี่ยวกับการหมุนควงอยู่หลายปี โอ้โห เห็นวงๆอยู่เมื่อกี้แล้วเนี่ย คือน่าจะได้อยู่นะ เพราะว่ามันหมุนควงได้อย่างสะใจจริง ๆ หมุนแบบว้าว ว้าว ว้าว ฟิวโอ้ถ้ารถไฟเหาะธรรมดาที่แบบเววเววเววจะน่ากลัวตรงไหนใช่ไหมฮะ มันต้องหมุนแบบพูดหมุนแบบพุบพับพุบพุบอ่ะอือตูมเออน็อตรถพึบพึบพึบตูมตาย เหมือน Final Destination ไงนะฮะมันมากนะครับ มาต่อที่อันดับ เจ็ด บ้าง อันดับ เจ็ด คือทัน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 นี่เลยครับ Goliath Six Flags Magic Mountain นะครับ จากประเทศอเมริกา ลอสแอนเจลิสนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่สะใจกับ สาม อันดับก่อนหน้านี่นะฮะ เจอเจ้านี่เข้าไป รถไฟเหาะที่จะปล่อยให้คุณปล่อยคุณนะครับ ที่ความสูง สองร้อยห้าสิบห้า ฟุตนะครับ ด้วยมุมชัน หกสิบเอ็ด องศาเห็นไหมฮะในรูป น่ากลัวมากนะครับผมแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยนะครับเหมือนลอยหลุดจากเก้าอี้ไปเลยนะครับและแถมความเร็วเนี่ยนะฮะมากกว่า สาม อันดับแรกด้วยนะ สาม อันดับแรก หก ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า ใช่ไหมอันนี้ แปดสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงครับผม โอ้แถมยังเบรกกันให้วิวกันอีกนะฮะเบรกอืดโอ้นะฮะความยาวทั้งสิ้นเนี่ย สี่พันห้าร้อย ฟุตอืมสุดยอดปะล่ะนะขอยาวเป็นกิโลได้ไหมอ่ะจะได้มันๆเนาะยี่สิบกิโลอ่ะเออ ลอออกมาจากรถไฟเหาะตายเลยครับ ไม่ทันได้หายใจนะฮะมาต่อที่อันดับ หก บ้าง ข้ามมาที่ฝั่งเอเชียนะครับ นี่เลย Thunder Dolphin Lacqua นะครับผมโดโตเกียวโดมซิตี้ Japan โอ้ยเห็นแบบนี้เนี่ย โอ้ น่ากลัวนะครับผม เขาบอกว่าเอเชียก็มีดีไม่แพ้กันนะครับ ก็คือเจ้า Thunder Dolphin เนี่ยแหละ เป็นรถไฟเหาะที่ปล่อยด้วยความสูง สองร้อยสิบแปด ฟุตนะครับ วงเลี้ยวแคบ แปดสิบ องศา ความเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ และมีความยาวทั้งสิ้น สามพันห้าร้อย ฟุตนะครับ ใครที่ชอบความเสียวนะครับ ต้องไม่พลาดนะครับ นี่จะบอกว่า อันดับเจ็ดเนี่ยนะครับเอ่อเยอะกว่า อันดับแปดนะเอ้ยอันดับหกนะเพราะว่าอันดับเจ็ดเนี่ยเขาบอกว่า แปดสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงใช่ไหมแล้วก็ความยาว สี่พันห้าร้อย ฟุตแต่เจ้าโตเกียวเมื่อกี้ที่เราบอกไปเนี่ย ความเร็วสูงสุดคือ แปดสิบ แปดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงน้อยกว่าห้านะครับแล้วก็ความยาวทั้งสิ้น สามพันห้าร้อย ฟุตเนี่ยร้อยกว่าทั้งหมดน้อยกว่าทั้งหมด หนึ่งพัน ฟุตแต่ที่น่ากลัวกว่าเจ้าไออันดับเจ็ดเพราะอะไรเพราะว่านี่ครับวงเลี้ยวแคบแค่แปดสิบองศาเองคุณผู้ชมครับ แคบมากนะฮะอ่ะมาต่อที่อันดับห้าครับอันนี้ก็ยังอยู่ในญี่ปุ่นเหมือนเดิมครับผมกับนี่เลยโดดอนพ่อฟูจิคิวไฮแลนด์นะครับผมฟูจิยาม่าประเทศญี่ปุ่นโอ้ น่ากลัวนะยังอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับบริเวณใกล้กับภูเขาไฟฟูจินะครับมีสวนสนุกชื่อดังและเครื่องเล่นหนึ่งในนั้นคือเจ้าโดดอนพานะครับเป็นรถไฟเหาะที่มีความเร็วสูงสุดของโลกด้วยความเร็วหนึ่งร้อยเจ็ดไมล์ต่อชั่วโมงภายในสองวินาที จริงเหรอและยังไม่พอนะครับยังส่งขึ้นไปด้วยความชันเก้าสิบองศาเหมือนที่เห็นในรูปนะครับและลงมาด้วยความชันอีกเก้าสิบองศานะครับโอ้แม่เจ้าโอ้ยแบบนี้เนี่ย ไม่ไหวนะฮะไม่ไหวต่อให้เป็นหนุ่มๆสาวๆก็ไม่ไหวนะครับแต่ลองไปดูสักครั้งหนึ่งคุณอาจจะติดใจก็ได้ขนาดไวกิ้งที่มันขึ้นเก้าสิบองศายังจะตายเลยคุณผู้ชมครับมาตอนที่อันดับสี่ครับอันดับสี่ยังอยู่ที่เปลี่ยนที่แล้วไปอยู่อเมริกามั่งอเมริกาครับ Top Thrill Dragster Cedar Point นะครับอยู่ที่เมืองโอไฮโอสหรัฐอเมริกานะครับสวนสนุกที่ได้ชื่อว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับแล้วก็ได้รับรางวัล Best Amusement นะครับสิบเอ็ด ปีซ้อนที่มีรถไฟเหาะถึง สิบเจ็ด ขบวนหนึ่งในนั้นคือ Top Thrill Dragster นะครับเจ้านี้เนี่ยจะยิงคุณด้วยความเร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง <gasps> ขึ้นไปถึงความเร็วสูงนะครับ สี่ร้อยยี่สิบ ฟุต แล้วควงกลับลงมาเหตุการณ์ทั้งหมดใช้เพียง สิบ วินาทีเท่านั้น โอ้ เห็นในรูปไหมฮะ สิบ วินาทีเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเล่นจบแล้วสมมติคุณจ่ายไป หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาท สิบ วินาทีหายวับไปกับตา โอ้ แม่เจ้านะฮะสิบวินาทีทำให้คุณตายได้เชื่อปะล่ะนะฮะอ่ะมาต่อที่อันดับสามดีกว่านะครับอันดับสามก็ยังอยู่ที่อเมริกาครับผมเอ๊ะจะบอกว่า อยู่มือเดียวกับเจ้าอันดับสี่เลยนะเจ้าอันดับสามนี่คือ Millennium Force Cedar Point นะครับผมอยู่ที่เมืองซานดัสกี้นะครับโอไฮโอสหรัฐอเมริกานะครับยังอยู่กันที่ Cedar Point ที่เดิมนะครับคราวนี้เนี่ยเป็นรถไฟเหาะที่จะปล่อยเราที่ความสูงสามร้อยสิบฟุตเป็นรถไฟเหาะลำแรกที่สร้างสูงกว่าสามร้อยฟุตด้วยนะครับปล่อยคุณลงด้วยความชันแปดสิบองศาความเร็วสูงสุดเนี่ยกว่าเก้าสิบสองไมล์ต่อชั่วโมงและเป็นรถไฟเหาะที่มีความยาวมากถึง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ฟุตด้วยนะฮะอันนี้ส่วนตัวเคยเล่นแล้วเหมือนกันอย่าบอกว่าจะสูงขนาดไหน จะสูงขนาดไหนอะนะฮะสูงมากอะประมาณตึกกี่ชั้นวะน่ะ อุ้ย เกินสิบชั้นอยู่นะประมาณยี่สิบชั้นว่ะสูงอะเหมือนเราตกมาจากตึกอะว้าววูบอยากจะให้มีรถไฟเหาะแบบไหนรู้ป่ะ แบบว่าเวิร์ฟขึ้นสูงเสร็จปุ๊บลงไปในน้ำครับปูบแล้วให้กั้นหายใจแล้วขึ้นมาอีกทีหนึ่งเออหน้าหวาดเสียวอยู่นะฮะเอาล่ะเดินทางใกล้จะมาถึงอันดับหนึ่งแล้วนะครับมาต่อที่อันดับสองนี่ข้ามฝั่งมาอีกที่ Japan นะครับผมอันดับสองคือ Steel Dragon สองพัน นะครับ Nagashima Spa Land Amusement Park นะครับที่นี่ Japan นะครับผมรถไฟเหาะเนี่ยคล้ายๆกับ Millennium Force มากนะครับแต่ยาวกว่าสูงกว่าและเร็วกว่านิดเดียวเออผู้หญิงชอบนะยาวกว่าสูงกว่าเร็วกว่าเอ้ยเร็วผู้หญิงต้องไม่ชอบสินะฮะด้วยระยะทาง แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ฟุตนะครับทำให้มันเป็นรถไฟเหาะที่ยาวที่สุดในโลกนะครับด้วยความสูง สามร้อยสิบแปดจุดสองห้า ฟุตและความเร็ว เก้าสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงแต่ราคาเนี่ยนะฮะแพงกว่าต้องสองเท่าเนี่ยแต่ดูแล้วน่ากลัวน่าน่ากลัวนะน่ากลัวแล้วก็น่าเล่นด้วยนะครับผมดูมัน เหมือนเป็นโดมๆเนาะก็บอกว่าวิ่งไปวิ่งมาในนั้นโอ้ หวาดเสียวอะนะฮะเอาล่ะนี่มาถึงอันดับหนึ่งแล้วครับอันดับหนึ่งได้แก่ทัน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 อเมริกา นะครับ Kingda Ka Six Flags นะครับ Great Adventure New Jersey นะครับสหรัฐอเมริการถไฟเหาะขบวนนี้นะครับเปิดตัวในปี สองพันห้า นะครับและเป็นรถไฟเหาะที่สูงที่สุดและเร็วที่สุดในโลกด้วยเบียดแซงอันดับสี่ไปด้วยความสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบหก ฟุตนะครับด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับโอ้ราวๆเนี่ยประมาณ สองร้อยหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง <gasps> นะในเวลาเพียง สามจุดห้า วินาทีเท่านั้นไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้านี่ได้ที่หนึ่งไปครองนะครับเห็นไหมฮะขึ้นมาเสร็จปุ๊บตั้งฉาก เก้าสิบ องศาครับ เออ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 แล้วลงเก้าสิบรึบ โอ้โหเพียงแค่ สามจุดห้า วินาทีเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ คุณก็จะได้เสียวตับเสียวไตเสียวทุกอย่างน่ากลัวมากนะฮะต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ เอ็ม ไทยด้วยนะฮะใครที่บอกว่าจะไปญี่ปุ่นนะครับหรือว่าจะไปที่อเมริกาเนี่ยก็ลองไปดูแล้วกันว่ามันน่ากลัวอย่างที่เขาจัดอันดับมาหรือเปล่านะครับน่าสนใจมากๆสำหรับรถไฟเหาะนะฮะแต่ที่อยากจะให้เกิดขึ้นเหลือเกินนะที่บ้านเราเมื่อไหร่จะมีอะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้บ้างนะรอมานานมานานเหลือเกินเจอแต่อะไรอ่ะอ่า ปลาหมึกจานกระแทกมึงหิมะเอ๊ะบะหมี่สิง อะไรตุ้มตำตุ้มตำเอ๊ะน่ากลัวอะไร บางทีเนี่ยไปบ้านผีสิงดรีมเวิลด์เข้าเสร็จปุ๊บเราก็ชิวๆชิวๆเดินเข้าไปไหนเฮ้ยผู้หญิงไอ้ยน่ากลัวไอ้ตุ๊กตาเราแบบไอ้ยน่ากลัวตึงอิเล็กทรอนิกส์ปึ้งแอะปึ้งแอะมันก็ลงแล้วขึ้นใหม่ปึ้งแอะถามจริงมันน่ากลัวตรงไหนแล้วก็ออกมาก็เฮ้ยน่ากลัว อ้า เมืองไทยนะฮะโว้ยเอาใหม่มาเพราะฉะนั้นเราต้อง ไปเอาจากที่น่ากลัวน่ากลัวเนี่ยมาลงที่เมืองไทยบ้างนะครับผมจะได้รู้ว่าน่ากลัวจริงๆเป็นยังไงนะครับผมคนไทยจะได้รู้จักกันบ้างนะครับรู้จักแต่อะไรของปลอมของปลอมไม่ดีนะฮะโอเคนะฮะ เลิกเที่ยวสวนสนุกนะครับกลับมาเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะพาไปนู่นเลยอเมริกานะครับไปดูกันว่าผู้หญิงในฮอลลีวูดนะครับมีคนไหนบ้างที่ แต่งตัวเจ๋งแห่งปีที่สำคัญเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เขาได้รับการยกย่องจากโอ้นิตยสารชื่อดังระดับโลกด้วยนะครับแต่จะเป็นใครและคุณผู้ชมต้องรู้จักเขาอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับ Fifth Inter
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ
How you doing, ladies?
คลอโรเดย์
You already know what it is. You can test this. Yeah.